สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ ในฐานะที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะคะ แล้วก็พอดีว่ามี Product ตัวใหม่นะคะในซีรีส์ Y นะคะของ vivo มาด้วยนะคะ หลายๆท่านก็คงจะเห็นในสื่อโซเชียลบ้างแล้วนะคะ วันนี้นะคะสายก็จะมาแนะนำนะคะสำหรับ vivo น้องใหม่รุ่นเล็กของเรานะคะ เป็นสองสีแบบนี้เลยนะคะ ก็คือ vivo วาย ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าดูเผินๆแล้วตัวสเปคก็ดูธรรมดาเนาะแต่จริงๆแล้วฟังก์ชันภายในเนี่ยมันว้าวมากเลยนะคะ ลูกค้า ทีนี้เดี๋ยวทรายจะขอเริ่มจากตัว unbox ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนที่ demo เข้ามาเนี่ย พอดียุ่งๆก็เลยไม่ได้ทำคลิป unbox ให้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยเนาะก็ในตัวของกล่อง Product vivo วาย ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ ในกล่องก็จะมีแค่ตัวสายชาร์จกับตัวอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ให้นะคะ แต่จะพิเศษนิดนึงตรงที่อะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไวแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย รองรับการชาร์จแบบ Type C แล้วด้วยนะคะ ก็ทันสมัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ vivo วาย ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต้องบอกว่าสเปคคร่าวๆก็คือตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็น ชนิดหน้าจอที่เป็น อ่า แอล ซี ดี ไอ พี เอส นะคะ เป็น แอล ซี ดี ไอ พี เอส นะ แล้วก็เป็นความละเอียดจออยู่ที่ เอช ดี Plus นะคะ แบบหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นะคะ display ตัวนี้นะคะมีสองสีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี Metallic Blue อันนี้จะเป็นสี อ่า Diamond นะคะ เป็นสี Diamond Diamond White เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ชื่อสี ใช่ไหม อ๋อ Diamond Gold นะคะ <laughs> ขอแก้ไขนะคะ เป็นสี Metallic Blue นะคะ แบบนี้น้ำเงินนะคะ แบบนี้ นะ แล้วก็เป็น Diamond Gold แบบนี้นะคะ ลักษณะเพชรๆนะคะ ดูหรูหรามากเลยนะคะ นอกจากตัวดีไซน์ที่บอกไปนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio นะคะ พี สามสิบห้า นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ย แบตเตอรี่ ห้าพัน นะ แบตเตอรี่ ห้าพัน รองรับการชาร์จไว แล้วก็เป็นพอร์ตการชาร์จแบบ Type C นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในส่วนของ อะไรต่อดีอะไม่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 ได้เตรียมมาเลยนะ แบตเตอรี่ไปแล้วเนาะ ทีนี้ดีไซน์ค่ะ ดีไซน์ก็คือจะเป็นความบางนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นแบตเตอรี่ ห้าพัน ที่มีดีไซน์บาง บางมากๆเลยแล้วแล้วก็น้ำหนักเบามากเลยนะคะ ลูกค้าจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าการซื้อรุ่นอของสมาร์ทโฟนที่เป็น rate ราคา ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ตรงแบบนี้อ่าแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ ห้าพัน เนี่ย จะมีน้ำหนักเครื่องที่มากนะคะ แล้วก็ หนา นะ พกพาก็จะไม่ค่อยสะดวก แต่ถ้าเป็นตัว vivo วาย ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าดีไซน์บางมากๆเลย บางเพียงแค่ แปดจุดศูนย์ มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้แบตเตอรี่ใหญ่ด้วยนะ แบตเตอรี่ทนถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยนะคะ สามารถรองรับการท่องโซเชียลนะคะ ดูหนังฟังเพลง แล้วก็เล่นเกมเนี่ยได้ยาวนานเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะ สมมุติว่าเป็นการเรียนออนไลน์เนาะ ถ้าสมมติว่าแบตหมดง่ายเนี่ย เราจะต้องชาร์จไปนะ แล้วก็เรียนไปถูกไหมคะ แล้วเวลาเราจะลุกไปไหนเนี่ยลุกไม่ได้นะคะ เพราะว่าชาร์จอยู่เนาะ ตัวนี้จะตัดปัญหาตัวนั้นไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ จะเดินไปไหน ก็ถือไปด้วยได้เลยนะคะ เข้าห้องน้ำเรียนออนไลน์แม้แต่เข้าห้องน้ำเราก็ถือเข้าไปด้วยได้เลย โดยที่ว่าไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดเลย ออกไปข้างนอกก็พกพาออกไปได้นะคะ จะนั่งรถลงเรือไปไหนก็แล้วแต่เดินทางไปไหน ยังสามารถ standby ยาวนานสามารถให้เราเรียนออนไลน์ได้ตลอดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นการโซเชียลทั่วไปดูหนังฟังเพลงตัวนี้พกพาสะดวกน้ำหนักเบานะ แบตทนอย่างที่บอกเลยนะคะ ทีนี้มาอยู่ในส่วนของตัวหน่วยความจำกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแรมสี่นะคะ แรมสี่ อ่ะแรมสี่ ROM หกสิบสี่จิกะไบต์นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่ม Memory Card นะคะ ได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าพิเศษนะคะ พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆใน rate ราคาเดียวกันนะคะ ก็คือตัวแรมสี่ของเราเนี่ยสามารถขยายแรมเพิ่มได้อีกหนึ่งจิกนะคะ ก็จะเสมือนกับการได้สมาร์ทโฟนที่มีมีมีแรมห้าอ่ะประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นแรมสี่บวกหนึ่งนะคะ ขยายได้นะคะ ตัวขยายแรมตัวนี้นะคะ ขยายมาจากอ่าเขาบอกว่าใช้ในส่วนของหน่วยความจำสำรองตัวเครื่องนะคะ ขึ้นมาขยายเป็นตัวแรมนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ก็ไหลลื่นในการใช้แอปหลาย ๆ แอปพร้อม ๆ กันได้เลยนะคะ ตัวนี้หายห่วงนะคะ เครื่องไม่มีค้างนะคะอ่าตัวสเปคของเครื่องขาดอะไรอีกนะอ่าตัวนี้นะคะ ตัวความละเอียดกล้องเนาะความละเอียดกล้องนะคะ ตัวนี้ความละเอียดกล้องหน้านะคะแปดล้านนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ เพราะว่ารุ่น vivo วาย ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ ในส่วนของตัวกล้องหลังเนี่ย ใส่เลนส์ super macro มาด้วยนะ ว้าวมาก ๆ เลยนะคะ ในแบรนด์อื่น ๆ นะคะ ใน rate ราคานี้นะคะอ่าเลนส์ ultra wide อ่าเลนส์ super macro เนี่ยยังไม่มีส่วนมากจะเป็นเลนส์ telephoto นะคะ เป็นหน้าชัดหลังเบลอเป็น bokeh อะไรแบบนี้นะ แล้วก็เป็นมุมมองกว้างพิเศษนะคะ เท่านั้นเอง แต่ว่าตัวเลนส์ super macro เนี่ยจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่ตัวนี้จะมีเลนส์ super macro กล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถถ่ายได้ระยะใกล้ที่สุดถึงสี่เซนติเมตรเลยนะคะ คนที่ชอบถ่ายภาพอดอกไม้นะคะ ถ่ายภาพเอกสารนะคะ ตัวนี้มันช่วยได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับเลนส์ super macro ตัวนี้นะคะ ราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็คุ้มค่าในจุดที่แบรนด์อื่นๆ ใน rate ราคาใกล้เคียงกันไม่มีหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรก ไม่ว่าจะเป็นตัวขยายแรมนะคะ ตัวดีไซน์ที่บางแล้วก็เบานะคะ แล้วก็เลนส์ macro นะคะที่ของเรามี และที่สำคัญนะคะ vivo วาย ยี่สิบเอ็ด ของเราตัวนี้นะคะ เริ่มต้นการ ใช้ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะถามว่ามันมีประโยชน์แตกต่างกันยังไงนะคะ ถ้าเราเทียบกันในรุ่นสมาร์ทโฟนที่เริ่มต้น Android สิบ และสามารถอัปเดตเป็น Android สิบเอ็ด ได้ ตัวนี้ลูกค้าก็จะสูญเสียหน่วยความจำตัวเครื่องในการ อัปเดตไปด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเริ่มต้น Android สิบเอ็ด มาเลยจากโรงงานเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสถียร ในการใช้งานแล้วเนี่ยก็ยังได้เปรียบในเรื่องของหน่วยความจำตัวเครื่องไปด้วยนะคะ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ชื่นชอบสีไหนก็ก็ นะลองเลือกดูเลยที่เป็นตัวคุณนะคะ นอกจากฟังก์ชันคร่าวๆของกล้องแล้วก็ตัวคุณสมบัติของแบตเตอรี่ที่ที่ทรายแจ้งไปแล้วเนี่ยนะคะ มันยังมีฟังก์ชันของ โซเชียลมีเดียในส่วนของการเล่นเกมนะ ในการเล่นเกมแล้วก็ พูดถึงเรื่องโซเชียลมีเดียก่อนแล้วกันนะคะ จะดาวน์โหลดหรือจะอัปโหลดตัวนี้ตัว Clock Speed นะคะ หรือว่าตัวอัตราความเร็วของตัวเครื่องนี่ก็มีส่วนสำคัญนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราให้ตัว Clock Speed ถึง สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะคะ โดยปกติแล้ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์จะมีอยู่ในเครื่องในราคาที่หลักหมื่นนะนะเป็น vivo วาย ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยจะ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นรุ่น ที่เป็นราคาสักห้าพันอะไรประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะได้ตัว Clock Speed อยู่ที่ประมาณ สองจุดศูนย์ นะคะ ถ้าเป็นรุ่น ก่อนหน้านี้อาทิเช่นพวก วาย สิบเอ็ด วาย สิบสอง อันนี้ก็จะประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดแปด อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้นะคะก็ถ้าเป็นรุ่น วาย ยี่สิบ วาย ยี่สิบ เอส อะไรเงี้ยก็อยู่ประมาณ สองจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง นะคะ ตัวเนี้ยของเราให้ตัว Clock Speed มาถึง สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครห่วงเรื่องของ ซี พี ยู ที่ไม่ใช่ Snapdragon นะคะ ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าตัว Clock Speed เราให้มาเยอะนะคะ ให้มาถึง สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ เลย เพราะฉะนั้นการเล่นเกมเนี่ย ไหลลื่นมากๆแน่นอนนะคะ แล้วก็บวกกับตัวดีไซน์ที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยจะถือเล่นเกมนานแค่ไหนเนี่ย รับรองว่าไม่เมื่อยมือนะ แล้วก็กว้างนะคะ การทัชก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า vivo ของเราขึ้นชื่อในเรื่องของการทัชติดมือดีมากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็มีอีกเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันก่อนนะคะ ก็คือสรุปว่าในส่วนของโซเชียลมีเดียนะคะ เป็นการอัปโหลด ไฟล์ออกหรืออ่า ดาวน์โหลดไฟล์เข้านะคะ ตัวนี้นะคะ เร็วแรงนะคะ ด้วยตัว Clock Speed ถึง สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ เลยนะคะ ทีนี้มาถึงในส่วนที่สายจะแนะนำคือตอนนี้สายชอบมากเพราะว่าสายเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่เล่นเกมนะ เออ ตัวนี้ค่ะ frame rate ในการเล่นเกมนะคะ ถ้าเป็น rate ราคา ห้าพันสามสิบ frame rate บางทีก็ก็แย่แล้วนะ ping ขึ้นมั่งนะคะ แล้วก็ตัว เอ่อ frame rate ตกนะคะทำให้เกิดอาการ lag นะคะ ระหว่างการเล่นเกมอันนี้เสียอารมณ์มากเลยนะ บางทีกำลังบวกกันอยู่แล้ว lag เนี่ย เนาะ อารมณ์เสียนะคะ แต่ตัวนี้นะคะต้องบอกไว้ว่าสามารถนะคะเล่นเกม อาร์ โอ วี นะคะได้ หกสิบ frame rate เต็มเลยนะคะ อันนี้นะ หกสิบ frame rate นี่คือได้กราฟิกสูงเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตของลูกค้าด้วยนะคะ แต่ว่า แต่คิดว่ามันไม่น่าที่จะต้อง เป็นห่วงเลย เพราะว่าตัว clock speed มาถึง สองจุดสาม ด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเรามีอินเทอร์เน็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ที่ดีพอนะคะก็ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหานะคะไม่ไม่ ยิ่งเล่น Wi-Fi นี่ไม่ไม่เป็นปัญหาแน่นอนนะคะ ตัว Wi-Fi นะคะ ก็รับทั้ง Wi-Fi สองจุดสี่ นะคะ แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ Gen นะคะ ตัวนี้ได้หมดเลยนะ ลืมบอกไปหรือเปล่าเมื่อกี้ ของเราที่เป็นชาร์จไว สิบแปด วัตต์น่าจะบอกไปแล้วนะ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าพูดแล้วงงๆยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะทรายก็ไม่ค่อยเก่ง อันนี้ก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอแบบเรียวๆไปนะคะ เพราะว่าใจจริงแล้วทรายก็อยากจะทำเป็นไลฟ์สดใน YouTube นะ เผื่อที่แบบว่าเราจะได้คุยกันได้อะไรเงี้ย ใครมีคำถามอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้คุยกันได้นะ เออ แต่ว่าคือเราไม่ได้สิทธิ์ในการไลฟ์สดใน YouTube ขนาดนั้น เราไม่ใช่เน็ตไอดอลนะคะ เราก็ผู้ติดตามของทรายเนี่ยในช่อง YouTube ของทรายเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าคนเท่านั้นเองนะคะ เออแต่ก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะคะ ทุกๆ ครั้งนะคะ ที่ทรายเห็นว่ามีคนเข้าชมคลิปวิดีโอนะคะ ไม่ต้องถึงหลักหมื่นนะคะ แค่หลักพันเนี่ย ก็ก็ดีใจมากๆแล้วนะคะก็ต้องขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ต้องฝากกดติดตามทีนี้ นอกจากตัวเครื่องที่ทรายมานำเสนอในส่วนของ vivo วาย ยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ตัวนี้แล้วเนี่ยนะคะ ดีไซน์มันสวยมากเลยนะ เท่านั้นยังไม่พอนะลูกค้าทรายจะแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของของตัวของการเลือกซื้อในร้านด้วยอ่ะ อยากอยากจะบอกจังเลยอ่ะ แต่ว่าเอาไว้คอนเทนต์หน้าดีไหมคอนเทนต์นี้ก็น่าจะฟังเบื่อกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้นะคะ สรุปให้เลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องไปกันแล้ว เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะทรายก็จะต้องออกไปทำยอดเหมือนกันเนาะทีนี้ค่ะ เราสรุปนะคะในส่วนของ vivo นะคะ Y ยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้จะมีออกมา สอง สเปคนะคะ ก็คือ แรม สี่ บวกหนึ่ง กิกะไบต์นะคะ กับตัว ROM หกสิบสี่ จิกนะคะ แล้วก็ตัว ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ จะออกมา สอง ตัว ตัวที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ยจะเป็น Exclusive นะคะ โอ อาร์ จี ก็คือจะเป็นร้านพวก Banana J-Mart อะไรพวกนี้นะคะ King Kong Phone อะไรแบบนี้ถึงจะมีจำหน่ายนะคะ แต่ว่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกน่าจะวางจำหน่ายวันที่ สิบเก้า นะคะ ลูกค้า เนาะ ก็ราคาก็จะต่างออกกับต่างกันออกไปนะคะ ตอนนี้นะคะณที่มีอยู่นะคะก็คือ วาย ยี่สิบเอ็ด แรม สี่ บวกหนึ่งนะคะ กับ ROM หนึ่ง กับ ROM หกสิบสี่ จิกนะคะ เปิดตัวที่ราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้นะคะหน้าจอเป็น แอล ซี ดี ไอ พี เอส นะคะ รองรับระบบการชาร์จไว สิบแปด วัตต์ด้วยแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และยังมีพอร์ตการชาร์จแบบ Type C ที่ทันสมัยนะคะ ดีไซน์ตัวเครื่องบางเพียงแค่ แปดจุดศูนย์ มิลลิเมตรเท่านั้นเอง พกพาสะดวกนะคะนะ ถ่ายรูปสวยมีเลนส์ซูเปอร์มามีเลนส์ super macro นะคะ กล้องหลังให้ถ่ายระยะใกล้นะคะ สนุกสุขสันต์มากขึ้นในฟังก์ชันของการถ่ายภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะลูกค้าเนี่ยยังสามารถที่จะเล่นเกม อาร์ โอ วี นะคะ แล้วก็เล่นเกมต่างๆ ได้ frame rate ถึง หกสิบ frame rate เต็มเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมาด้วยเทคโนโลยีนะคะ ความเร็วนะคะของตัว Clock Speed ถึง สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะคะ ดีไซน์หรูหรานะคะ ไม่ซ้ำใครนะคะ แล้วก็บางเฉียบกันเลยทีเดียวนะคะ ถ่ายรูปสวยมากนะคะ เล่นเกมลื่นมากนะคะ รับชมวิดีโอก็ดูได้แบบเต็มตาและดูได้แบบยาวนานนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะสำหรับทางร้าน Banana ของเรานะคะ ที่สายทำงานอยู่นะคะ หรือว่าจะเป็น Banana ทั่วๆไปนะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ตรงนี้เนี่ย อ่ะจะมีของแถมนะคะ เริ่มต้นเลยก็จะเป็นประกันเครื่อง สอง ปี ประกันหน้าจอแตกเนี่ยได้แน่ๆ สาม เดือนนะคะ แล้วก็จะมีพวกชุด gift set ลำโพงบลูทูธ power bank นะคะ หรือว่าก็หูฟัง อันนี้ก็ในแต่ละเดือนก็จะให้ต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะได้อะไรนะคะ วางจำหน่ายแล้วนะคะ วางจำหน่ายแล้วนะคะสำหรับตัว หกสิบสี่ กิกะไบต์นะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ vivo นะคะ วาย ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ด้วยนะคะ ฝากเอาไว้เลยนะคะ เพราะเป็นเทคโนโลยีใหม่จริงๆนะคะสำหรับ vivo ของเราก็พัฒนาในส่วนของ Product ทุกซีรีส์ออกมาได้ดีนะคะ ในทุกๆรุ่นและก็คาดว่าจะพัฒนานะคะ เรื่อยๆไป ส่วนในส่วนของตัวทรายเองนะคะทรายก็ต้องฝากกดติดตามกด subscribe นะคะ ในส่วนของช่อง YouTube ของทรายด้วยด้วยนะคะ ก็เป็นมือใหม่จริงๆนะคะสำหรับการทำคลิปนะคะ แล้วก็จะพยายามทำต่อไปให้ดีขึ้น ท่านใดนะคะที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะ ถ้าเก่งแล้วยังไงเนี่ยช่วยคอมเมนต์นะคะ แนะนำให้ทรายทีนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ real ๆทรายก็ไม่ได้ตัดต่อเลยก็จะอัปโหลดแบบนี้เลยนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ